กับอันหนึ่งหมูอีกหนึ่งใส่กันครับหมูปลาซ่อนเบิ้งโอ้ยพี่น้องมึงกันโตละโลผมพี่น้องเบิ้งโอ้ยปลาช่อนลุยสวน หรือแปะสะเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้ขู่สู้คนพบกับผมบ่าวปืนดำ channel ครับมื้อนี้บ่าวปืนดำสิพาพี่น้องมากินหนึ่งปลาช่อนสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ
กินก่อน
แปะซะ
กินก่อนล่ะ
แปะสะบ่
เออ
อ่าแปะสะครับพี่น้อง
กินกิน
ก็น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแปะซะ
ก่อนล่ะกินก่อนล่ะ
ครับพี่น้องบื้อ โอ้ข้างกินก่อนถ้วยบักง่ายนึงพี่น้องมึงช่วยพี่น้องมึงก่อน <laughs> จิ้มสูตรสาไต
บ่มีสูตรตายตัว
จิ้มมันมีตัวตายโตเนาะ
อืม
ใส่ลงไป
<laughs> มักแซ่บก็ใส่หลาย
เปิดกับผักแกมกันหลายอย่างอยู่เหมือนครับมีผักหอมเนี่ยผักชีชีหอมผักกาดขาวเนาะ
มักนัวก็ใส่หลาย สะระแหน่
แล้วก็มีน้ำซุปน้ำสต๊อกคุณว่า <laughs> มาสดน้ำพี่น้องกับมันหนึ่งหมูอีกหนึ่งใส่กันครับหมูปลาซ่อนเบิ้งโอ้ยพี่น้องมึงกันโตละโลผมพี่น้องเบิ้งโอ้ยปลาช่อนลุยสวน หรือแปะสะเนาะปลาซ่อนสมุนไพรซะเนาะ
ส่วนสมุนไพรปลาช่อนแปะซะ
หนึ่งปลาซ่อนสมุนไพรพี่น้องเอามาแซ่บๆน้ำกันบัดนี้ลุยบัดนี้น้องน้ำข้างนะยังกิน
น้องตากินก่อน
น้ำข้างกินก้อนไข่ดาวใส่ละทิพของเอาบัดนี้นี่เนาะเอาไว้นี่บ่
ไข่ดาว เอาไว้นี่ละ
มาบ้าง
โอ้
โอ้น้ำข้างในฮอทดอก
มีฮอทดอกด้วย
นี่ครับข้าวเหนียว
ขออนุญาตใส่มือ
ดิบบนใหญ่ เอาเดี๋ยวไปทีมันกินน้ำก่อนเอาลุยก่อนลุยก่อนเปะสะอืมกินน้ำหลวงน้ำหลานเด้ออืมเอาลุยบาทนี่มาพี่น้องแซ่บๆน้ำบาปูนะครับสดน้ำรองคอก่อนอืมน้ำนัวดีครับ
มันหย่อยลงข้างล่างเนาะ
อืม อืมน้ำสต๊อกกันวะอืม
อืม
อืมจับพักหน่อย
อืมอ้าวเอาละ
หือ อืม สดข้าวใส่น้ำ
ครับบรรยากาศตอนเช้าครับพี่น้องพี่น้องเอ้ยทั้งแดดทั้งฝนทั้งลมสามฤดูในมือเดียว
ว่าจะหันใส่สวนครัวให้พี่น้องเบิ่ง มันย้อนแสงพี่น้องเบิ่งบ่ได้
ย้อนแสงตะเวนมันอยู่เนาะ
อืม
พอดีสองตาพี่หนึ่งหมูมาครับ
อื
แป๊บแป๊บเดียวสิเหยียบออก
หืม
อืม
แป๊บเดียวสิแอบออก
อืม แป๊บเดียวก็จะแดดดอก แดดจะย่ำเฮาในบ้าน <laughs>
อืม
บู๊ยเนื้อพี่น้องขาวจนพูนอยู่ เนื้อ ปลาคอ
เฮ้ยลอง เจ้าเขาใช้นำบ่
ถ้า ถ้ากินข้าว
หืม
หอมมัน พริกไทยเนาะ
อืม
หอมตะ <coughs> ตะไคร้หัวเชียงไข่ครับ
สมุนไพร เอานั่งลงสิล่ะ
ลมใหม่กับมัน <laughs> แล้วนี่คือหมูบนนี่ตกเนาะ
อืม หนาวอยู่เด้
มันขึ้นมา เย็นเย็นพี่น้อง หนาวขนาด
กิน
น้ำค้างเย็นบ่
ตัวอุ่น
อุ่น
ไม่เคยพักสังเกต
อืม แม่ว่ามันนอนเย็นเลย
อืม
เอ้า ไม่ใช่จากกันแท้
หืม
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวซ่องตาลง กินอยู่กลางไหหน้าเลยพี่น้อง <laughs> ข้างล่างเป็นขั้นแท้ครับ
อยู่กลางหน้า ตอนตอนตอนเช้าอายุผุน
อืมตอนเช้าอยู่ผม เอาอยู่กลางไหหน้าแล้วครับพี่น้อง ข้างหลังนี่เป็นขั้นแท้พี่น้อง
อีหมี อีอีหมีมาถ่ายคลิป
หึ ตรงน้องก็มานำ ตรงน้องนำข้าง
อีหมี เป็นเป็นอีหมีเลยเพื่อนเพื่อนน้องข้าง
เพื่อนน้ำค้าง
เพื่อนนำข้าง
อืม
อยู่ไหน
โรงเรียนบ่ได้ไปค่าโควิด
เราเดี๋ยวได้ ไม่ได้พี่มาไป
ไปแต่โรงเรียนใหญ่ศูนย์เด็กบ่ไป
พี่มาไป
บู๊ยพระขึ้นสาย
เป็นสายปลูกเอง
ตอนเช้าอ่ะพี่มาวันอยู่
อืม
อืม ตัวตีลังกาลง
อืมอย่าเฮ็ดเลย
ข้างๆนี่เป็นสวนผักเนาะ สวนผักสาวต่อยมันปลูก บ่ไกลครับ
แล้วเราไก่ กระเด็น กระเด็น
ปลาข้อนี่สูบ แต่มือสูบปลาเนาะ
อืม
เมื่อ เมื่อกินปลาตะเพียนนะพี่น้อง ได้ปลาคอ ใส่โลหนึ่งโลหนึ่งพอดีเลยพี่น้อง ใส่กิโลหนึ่ง
อืม
สองตัว
รู้สึกว่าน้ำนัวมันลงหลุม อืม เคี้ยวกรอบๆไป
ปลาโบราณมาเลยน้องสาวพี่
กินน้ำสักก่อน มัน
หืม
ลื่น
หืม
มันลื่น
เอาไว้เปิดให้
อีมี
อืม
อีมีมึงเห็นหยัง
อืม
มีมาฝากข้าง
ลูกน้อง
ลูกลูกลูกน้องก็ห้องน้ำข้าง
อืม
อืม
น้ำกายใหญ่ๆมาหน่อย
น้ำข้างยังได้มาหน่อย
อืมมาหน่อยสิบ่โต
มาหน่อยสิบ่โต
อืม
แนวใดนอกบัดนี่ หืม
เอ้ยเป็นแบบสีขาวๆนะ
อ๋อ
มันมันเป็น
แบบตัวเล็กๆน่ะ
มันมันเป็นคนแบบ
คนปุ้ยๆนั่นบ่
ที่บ ยาวๆนะนะ
โอ้คนปุ้ยๆนั่นบ่
อืม
นึกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาหน่อยที่พอดูพี่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว นี่ว่าสิหาให้ อืม
หายูซาซันดา
อยากเลี้ยงหมาพี่น้องเอ้ยน้องข้าง
มาหน่อย
เลี้ยงหมาหน่อย
บ่ บ่บ่เอามาเอาเยอะมามามา
เพราะว่า อีหมีก็มีแล้ว
อีหมีเอามันสิกัด
ไอ้มีมันเถ่า
เอามาเอามาอีหมีมันจะกัดกัน น้ำตาซึมหวก <laughs> เลยว่าสิหามาให้เลี้ยงอยู่นะ เฮ้ยเศร้าให้ หมด
ก็กินข้าวนั่นจิ
เนี่ยอัน
อืม
มันดอกมั้ง
อืม เอามดมาจากไหนล่ะเนี่ย มดมากินข้าวมันหนมข้าง
ฟังเหลือง
โอ้ขาดขนมเส้นเนาะข้าวปุ้นเนาะ
อืม
ขนม
เริ่มขนมเส้นตัวนี้
เอาแล้ว มือหมดอืม
หืม
หมด หมด
มดมาจากไหน
หมดหมด
มดมันถือกินกับข้าว
นี่สีมัน
น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรสาวไต่
สีมันยังไงนี่
สูตรตายบ่บ่ตายตัว
นี่ นี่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  ตา อืม
เปรี้ยวหวาน
อืม มันก็โดนภาษาอืม
น้ำจิ้มอ่ะ
อืม ปลาไข่
อืม
นี่เด้
ดิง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 
ปลาใครเหรอ
ดิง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 
อืมโอเค
ง่วงง่วงช้างง่วงช้าง ง่วงช้างง่วงช้างวิ่งง่วงช้าง ง่วงช้าง
อืม หวานเลยครับเนี่ย
นี่มาง่วงช้างเขาก่อนง่วงช้าง
น้ำปลา
อืมเอาเฮ็ดเรา กินดีๆกินให้เยอะอีหมีสิเบิ่ง
เอาเอาบ่สัว
กัดดีๆอย่าเฮ็ดจังซั่นเออ มันยังเบิ่ง
อืม
มีน้ำเขามันอยากกินเขา
อืม มีมันแนมเบิ่ง
เอา
เฮาไผบ้าน เขาเจ้ามาลามงัว
ถ้าต้นไม้อะบ่
เขาเจ้ามาลามงัว
งาม่วงงาม่วงบ่ฮะ
ไปแล้วบ่ อืม
เจ้าเอางัวมาลามข้างหน้าข้างเถียง
ฟังเสียงเงา
อืม
มา
ผักชีใบเลื่อยงามขนาดเลย
มา มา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 
โอ้ยเบิ่งเนื้อมันพี่น้อง
ครึมๆคือฝนสิตกมื้อเช้านี่
อืม
โบ
แดดออกอีกแล้วตกเดือนสามมาก็มีฝนเด้พอว่ะ
อืม
ฝนห่ำดอกเหี่ยวดอกม่วง
อืม
คนต้องข้ามดอกม่วงเนาะ
อืม
อืมรบมากเลยพี่น้อง เมื่อเช้าว่าจะไปกิน
อืม
ใต้ห่มน้ำสา มันแดด แดดมันส่องพอดีครับพี่น้อง
ต้องกินยามบ่ายแถวนั้น
มันตกไหม
ไม่เป็นไร
ไอ้อีเมลหรอ
อืม
อืม อีชิงสินอน
ก็จะอิ่มเลยได้บัดน่ะ
หืม
อืมยกกินอีก
กันอยู่
หนูก็อิ่มบ่
อืม
ส่งสีอิ่มกันมัน
ก็จะอิ่มตัวปลาเป็นโลก็เบิด
บาเป็นลูก
อืม
<laughs> ปลามันตัวละโลละเบิด
หม่องแซ่บมันอยู่พี่น้องเบิ่ง ครับ ใส่มันกับซ้ำสองนิ้ว <laughs> โอ้ยนี่ครับพี่น้อง
มีไข่มันพร้อม
หม่องมันแซ่บ
อืม
หมู
อืม ใส่ปลาคอ เอาละครับพี่น้องเอาเป็นว่าเรียบร้อยนะครับเนาะเอาไว้ซ้ำนี่ครับ หนึ่งปลาคอสมุนไพรเนาะ
เดี๋ยวว้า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 ว
อ่าอ่าน้ำข้างบอก
เอา
เอาว่า
ก็ก็ก็
หนูพูดชัดๆเลย ฝาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
อ่าจ้า
ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณค่ะ
จ้าอ้าวน้องนางข้างก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะพี่น้องเนาะ บ่าวปูดำก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านนะครับเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมขอบพระคุณหลายๆครับ
ค่ะสาวต่อยก็ฝากขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามคือเก่านะคะเนาะเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆนะคะเด้อ
เอาละครับบ่าวปูดำกับน้องน้ำค้างกับสาวต่อยก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะเอาไว้พบกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผมขอบพระคุณหลายๆครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย